เอาละค่ะก็อยู่กันในช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงก็จะพาทุกคนมาดูโหมดใหม่ว่ามันเล่นกันยังไงนะคะ โหมดใหม่นี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงรูปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ตัวที่พี่หญิงจะเล่นนั่นก็คือตตตตตตูเลนนั่นเองจ้าเดี๋ยวเรามาค้นหากันดีกว่า หมดกี่เพชรก็ยอมค้นหามาดีอาห้าเพชรไม่เจอห้าเพชรไม่เจออ่ะเฮ้ยทำไมมันได้ยากจังอะละห้าเพชรอะละสิบเพชรก็ไม่เจออันนี้สิบเพชรก็ไม่เจอโอ้ไม่ทราบว่าจะหมดเป็นหมื่นหรือเปล่าเนี่ยอยากได้ตูเลนนี้มาละ ตัวโกงโกงเดี๋ยวได้รู้กันเลยว่า ตูเลนที่โกงนะทุกคนมันเป็นยังไงกัน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย เปิดฉากมาเราก็แอบอยู่บัฟเอ้ยบัฟขวาอะไรละแอลขวาเอายังไงจะสู้เหรออู้หูยไฟฟ้าแสนโวกันเลยทีเดียวทุกคน ยี่สิบห้าสายฟ้านี่อ้อมตัวโคตรโหด แล้วดู Thunderbird ออกโคตรรัวอ่าทุกคนถ้าไม่เห็นภาพมานี่เทวอนาถคุณจะไปไหนเรียบร้อยดูดูดูคนโปะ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  Thunderbird ออกรัวๆแล้วก็สายฟ้าออกรัวๆไปเลยอ้าวยังไงนาตาย่าจะเอาเหรอมาดิก็มาดิก็มาดินาตาย่าอู้หูฟดเออเขาเรียกอะไรล่ะบอลเพลิงมันเออมันใหญ่เกินไปอะนาตาย่าเราไม่สู้กับมันดีกว่าเอาปล่อยมันไป ยังไงจังหวะนี้ก็มาดินาตาย่ากลัวเหรอกลัวที่ไหนอู้หูทุกคนเลเซอร์นาตาย่าออกสี่อันนี้เลยอ่ะสี่ทิศเลยจะโหดไปไหนวะเออแล้วก็โหดเหมือนกันว่ะจังหวะนี้ยังไงละเลนกลางมาดิเอาอยากโดน Thunderbird เลยก็จัดไปดิอ่ะสามสี่ยิงไปเลยรัวๆโป๊ะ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 เข้าให้เรียบร้อยจ้ะไปเฝ้าพระอินทร์ไปคุยกับรากมะม่วงเลยดิมึงน่ะมอทอสจังหวะนี้เราขึ้นบนมาเห็นไหมเทวนาถโดนแน่เรียบร้อยค่ะสายฟ้า Thunderbird อัดหน้าไปดีสามสี่ห้าเรียบร้อย stack ขึ้นเอายังไงนาตาย่าจะเอาเหรอนาตาย่าจะเอาเหรอจ้าเรียบร้อยช็อตด้วย Thunderclap แค่นี้มันก็ตุยแล้วจ้า อะไรจะโหดขนาดนี้ อันนี้มันโหมดอะไรเนี่ยแม่ จังหวะนี้เราได้สายฟ้ามาจากข้างบนยังไงมาดิมอทอดอู้หูยสับขึ้นโคตรสูงเลยอะไรวะเนี่ยเอามาดิเรียบร้อยนะปุ๊บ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  Thunderbird ใส่รัวๆไปดิอายัดหน้าไปดิหน้าแหกไปเลยจ้ายังไงจังหวะนี้มาที่เลนกลางมอทอดเจ้าเก่าเจ้าเดิมซึ่งก็น่าจะเป็น bot นั่นแหละที่เรากดเจอก็สนุกขำๆก็ยิง Thunderbird อัดหน้ารัวๆไปอีกเรียบร้อยสี่ห้าครั้งก็ตุยไปขึ้นสวรรค์นะดิ จังหวะนี้เราขึ้นบนมาเฮ้ยเราเห็นละด้านบนมีเทวนากับนาตายาใช่ไหมเรียบร้อยช็อตปึ๊บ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 เรียบร้อยเอายังไงนาตายาหล่อนก็โดนนะโอ้โหนาตายาเจ็บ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  step หลบนิดนึง step หลบนิดนึงมามายังไงยังไงเรียบร้อยโดน Thunderclap ช็อตตุยไปดีอ้าวเฮ้ย double kill ตกเป็นของเราเอากลับไปเลนกลางดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะถึงเลนกลางเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยกันว่าเอา Dark Slayer เร็วไหมนี่เลยทุกคนไม่ถึงนาทีนะทูเลนทำได้เนี่ยเห็นปะช็อตปื๊บ Thunderclap เรียบร้อย แค่ใช้ Thunderclap ประมาณสองครั้งเองอะอ่ะยังไงยังไงยังไงมอทอสมาดิอู้หู เด้งสูงเกินไอ้มอทอสจะเอาเหรอมาดิมาดิมาดิเรียบร้อย Thunderburst นะสามสี่ปุ๊บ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 เรียบร้อยไปดิ โหดอะไรขนาดนี้วะทุเรนอ้าวขอได้ไหม buff ฟ้านะคะฟาร์มขอ buff ฟ้านะขอนะจาตีขนาดนี้แล้วอ้าว เฮ้ยเกินไปปะขอ buff ฟ้าแค่นี้ไม่ได้เหรอได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จังหวะนี้ด้านบนมีสองตัวแน่นอนอาจจะรอดได้ยังไงเฮ้ยแต่เราไม่มี Thunderbird นะเอาด้วย stack เราเอา stack เราก็ไม่มีนะทุกคนถอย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 เร็วถอยเร็วถอยเร็วถ้า stack เราไม่มีเราไม่สู้นะแต่ stack มาแล้วเรียบร้อยไปไหนไปไหนไปไหนเทลไปไหนเรียบร้อยโดน Thunderclap ช็อตไปดีสองตัวเฮ้อไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้ว่าจังหวะนี้ โอ้ยแกเราไม่มี mana เราขอ mana จะได้ไหมนาคอสขอนะจ๊ะอ่ะไม่ได้ขอดอกเอาไปแล้วค่ะใครบอกแกตุยเออมาโทษจะไม่ได้นะแต่คนที่เล่นกับพี่หญิงนี่มีแต่ bot นั่นแหละทุกคนเอาดีเอาดีเอาดี ulti Thunderbird จัดไปดี เอายังไงด้านบนเป็นประเด็นกันบ่อยซะเหลือเกินมานี่สิไปคุยกับรากมะม่วงจ้านี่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 เรียบร้อยมานี่อีกไปคุยกับรากมะม่วงดอกสองนี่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 เรียบร้อยไปดิเอามามาดินาตาย่าเอา warp ทำไมล่ะเห็นปะ bot มันจะชอบ warp ไม่เป็นไรนะทุกคนอันนี้คือพี่หญิงก็คือมาซ้อมคอกับ bot นั่นแหละเออรอเข้าเซิร์ฟไทยจริงแล้วเรามาประเดิมกันเลยนี่ทูเลนเนี่ยน่าจะโกงที่สุดแล้วล่ะเอาดิมาเหรอมอทอสจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะอาจจะไปไหนไปไหนไปไหนเอาดิโดดีดงฉันสิเอาเรียบร้อยนะปุ๊บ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 ไปคุยกับรากมะม่วงเลยจ้า มามาเอาป้อมกลางรีบจบเลย bot เรารีบเอาดาล่าสุดคือทีมฉันมีคน เอ เอฟ เค คือไม่เป็นไรตานี้เดี๋ยวพี่หญิงแบกเองไม่ต้องห่วง เอ เอฟ เค ไปเลยมึงอ่ะเออออกไปเลยมาฉันคนเดียวหนึ่งห้าก็ไหวมาดิมาดิเฮ้ยยังไงเลนบนยังไงเลนบนมาดิมาดินาตาย่าเอาไหมล่ะแต่ว่าอย่าไปใกล้นาตาย่านะนาตาย่า skill มันก็เวอร์เหมือนกันนะทุกคนเลเซอร์สี่แฉกนะระวังด้วยนะเอาดิเฮ้ยเตียวเซียนเปิดเรียบร้อย Thunderburst อัดหน้าไปเก็บไปในจังหวะนี้อ้าวล่าสุดคือล่าล้างเราเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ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 ก่อนกลับก่อน อ้าวยังไงจังหวะนี้เทวอนาถอ้าว Thunderclap เราหมดคือเราอย่าเราอย่าเข้าไปมั่วซั่วนะทุกคนถึงจะเป็น bot skill มันก็เวอร์เหมือนกันนะอีกฝั่งเนี่ยเรามีรอ Thunderclap แล้วก็ช็อตช็อตแล้วก็ใช้ Thunderburst เรียบร้อยเลยเอายังไงยังไงยังไงเทวอนาถจะ fight เหรอจะ fight เหรอเรียบร้อยจ้ามันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะดูสิ แค่ Thunderclap รอบตัวเราก็กินขาดไปแล้วจ้า อ้าวยังไงจังหวะนี้แวนมาจ้าเอกกันหน่อยไหมคะหนึ่งหนึ่งกันไหมล่ะหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยทำไมแวนมาแรงจังแวนมาแรงมากทุกคนยังไงจังหวะนี้ยิงโซ Thunderburst ใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยจ้าไปเฝ้าพระอินทร์กันเลยทีเดียวแวน <laughs> คิดจะมาสู้กับตู่เลนเหรอจ๊ะตัวที่โกงที่สุดใน อาร์ โอ วี แล้วสามสิบเอ็ด kill ไปแล้วโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะไปจบบ้านกันดีกว่าทุกคนเลิกเล่นแหละอันนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่ที่พี่หญิงมารีวิวนะจ๊ะทุกคนดูดิ โคตรโหดกับแค่ Thunderclap ก็มีใครก็ไม่มีใครสู้ได้ละต้นเกมนะแถมเก็บได้แบบอีกสี่ stack อยู่นะแบบฟึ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 บ วิบวับวิบวับรัวๆกันเลยทีเดียวอ่ะไปจบไปจบไปจบบ้านกันเร็ว มาอืมล่าสุดใครจะไม่ไอ้นี่ก็ช่างนะคะ หญิงโสจะไปจบบ้านแล้วอ่ะยังไงมอทอสจะไฟเหรอมาดิโดดีดงไหมล่ะโดดีดงไหมล่ะโดดีดงแกนะมาดิ เออเออแต่ว่ามอทอสมาโดดดีดงสูงมากนะทุกคนดูนะดูนะนะดูนะทุกคนมันจะโดดดีดงมาไม่โดดว่ะเอาดินี่ Thunderbird ไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บงานอ่ะยังไงแวนยังไงแวนมาดิมาดิเอ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบเราเกือบโดนว่ะทุกคนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บเลือดมาเก็บเลือดแป๊บ เดี๋ยวเพื่อนเราจะไอ้นี่แล้วล่ะเดี๋ยวเพื่อนเราจะไปจบบ้านละอ่ะมาเก็บเลือดแป๊บโอเคได้เลือดละ หกห้าสี่สามสองเดี๋ยวให้รอให้ ulti เรามาก่อนนี่นี่นี่มาดิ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 มอทอสมาดิอ้าวเรียบร้อยอีแวนตุยแล้วอ่ะจบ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 บ้านเลยแกอุ้ยโดดดีลงสูงมากจิ๋หายเอาพี่เอา Thunderbird ไปกินปุ๊บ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 เรียบร้อยไปดีเอออะไรจะโหดขนาดนี้อ่ะจบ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 เลยนะคะนี่ก็จะเป็นโหมดใหม่ที่พี่หญิงมารีวิวกันนะคะหากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูจ้าบ๊ายบาย